I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีดัดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง STCH อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสเต็ปการเล่น Zuka กันนะครับ สเต็ปของ STCH นั่นเองครับ ก่อนรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็เจอกับไอรินะครับ เกมที่แล้วผมเล่นวอลขาดเจอไอริครั้งนี้ก็เจอไอริอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะสู้กับมันตรงๆไม่ได้นะ ต้องรอเหลี่ยมอย่างเดียวนะ เล่นแพนด้าต้องรอเหลี่ยมนะ จะสู้ตรงๆไม่ได้ ต้องดักพุ่งนะครับ โอเคโอเค ตอนนี้เราก็โอเค ดักพุ่ม ตอดเลือดครับ ตอดเลือด นี่ไง เราจะต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีอันติก็ใส่แล้วก็ถอยถอยนะ คือเราจะเล่นเหลี่ยมนะ เราจะสู้ตรงๆไม่ได้ พยายามเหลี่ยม โอเค ตอนนี้เอามังกรได้ไหมเอ่ย ยังเอาไม่ได้นะ เพราะว่าผมมีโอกาสตายได้นะ ถ้าเกิดผมเอาแล้วแบบเสียอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็ฟาร์มเก็บตังค์นะ ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นเพนด้าแล้วรวยนี่เราจะได้เปรียบมันเยอะนะ โอเค เราไวกว่านะ เราไวกว่า มีอันติแล้ว มาไหมเอ่ย มาครับ นี่ไง นี่เนี่ย แต่ครับผม ผมว่าแล้ว คือต้องเล่นเหลี่ยมนะ ตัวนี้ เป็นเพราะว่าผมตอดเลือดมันแล้วมันแบบ เลือดมันลดเยอะแล้วอะแล้วผมก็รอดักอีกรอบหนึ่งก็เรียบร้อยครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำอะไรดี เราก็หาตังค์นะ ตัวนี้ต้องหาตังค์เรื่อยๆ เล่นแพนด้าต้องหาตังค์นะ ตัวนี้จะแรงมาก โอเค คือสูว่านาคอสเอาคองว่ะ เราก็ช่วยนะตอนนี้ เพราะว่าคองต้นเกมนี่คือทำให้เราถึกขึ้นนะ ก็คือคุ้มมาก สวยครับผม โอเค อลีทำอะไรเนี่ย ยังไงครับ โห วิเวแล้ว โอเค ยังไง ยังไง ตอนนี้ผมก็หาทางเล่นนะ ตรงไหนเล่นได้ผมก็จะเล่นนะ ตรงไหนฟาร์มได้ก็ฟาร์ม ตรงไหนแบบช่วยเพื่อนได้ก็จะพยายามเดินไปนะ เพราะว่าตัวของแพนด้านี่คือห้ามอยู่นิ่งนะ เพราะมันเป็นตัวที่ อุ๊ย ผมจะตายไหมเนี่ย อุ๊ย ผมตาย โธ่ ผมพูดมาก คือแพนด้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ว่องไวนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่นิ่งนะ ถ้าเกิดเราเคลียร์ creep ก่อนแล้วไปทำเลนอื่นได้เราก็ควรจะไปนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ว่องไวมาก แล้วเงินมันจะเยอะมากนะ ถ้าสังเกตคนที่เล่น zuka เป็นเนี่ย เงินเขาจะรวยมากนะ zuka จะเหมือนลิกเตอร์เลยนะ ที่แบบเคลียร์ creep แล้วก็แท็กกลางนะ คือจะไม่อยู่กับที่นะ คือเขาจะพยายามดักพุ่มดักอะไรอย่างนี้ ลิกเตอร์นะ คือจะไวมาก โอเค แล้วเราก็ถอยนะ อย่าไป ถ้าเกิดมัน ulti มันสวนเราได้ โอเค ตอนนี้เราก็หาเล่นนะ ตรงไหนเล่นได้ก็เล่น ตรงไหนฟาร์มได้ก็ฟาร์มนะ ตอนนี้ห้ามอยู่กับที่ เพราะมันตัวที่ไวมาก เฮ้ย ผมจะตายแล้ว โอเค ตอนนี้ ulti ผมกำลังมานะ ถ้าเกิดผมดักได้ผมก็ดักนะตอนนี้ โอเค แต่ดูทรงไอรีน่าจะกลับบ้านแล้วนะ ถ้าเกิดไม่กลับผมก็อาจจะเอาได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็พยายามหาที่เล่นนะ ตรงไหนช่วยได้ก็ช่วยนะ ตรงไหนช่วยไม่ได้ก็ตามนั้นตอนนี้เซตไอเทมของผมก็จะเน้น เอ่อ พลังโจมตีนะ จะไม่ออกเกาะนะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถ burst ใครตายได้นะ ถ้าเกิดเราออกเกาะเยอะเกินไปนะ ผมจะออกตัดเลือดชิ้นหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม cooldown นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ออกเกาะนะ เพราะว่ามันจะทำให้ damage เบามาก เพราะผมจะเล่นสาย damage นะ แต่ตอนนี้เราก็รอเหลี่ยมนะ ถ้าอันติได้อันตินะ หรือมันอันติแล้ว ปรับปรับปรับ ปรับแต่ครับผม โอเค ตอนนี้เราได้เปรียบมันแล้ว คือมันเสียสองตัวแล้ว แล้วผมแบบเงินนำมากตอนนี้ ตอนนี้เราเล่นง่ายแล้ว อันนี้ผมก็สลับเลนเลยนะ เพราะว่าแครี่ไปบนละ ตอนนี้ เหมือนทำให้แบบทีมผมเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าผมเอาไอริได้แล้วแบบ เหมือนเลนเรากดเลย กดสองเลนเลยนะตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ดักนะ ถ้าเอาได้ก็เอานะ ได้ไหม ไม่ได้ ยังไงดี อุ้ยผมตายเนี่ยเลย อุ้ยติดคือ เมื่อกี้ผมน่าจะใจเย็นกว่านี้นะ ผมไม่น่าไปเหลี่ยมเขาเลย เหลี่ยมไม่โดนแล้วโดนเขาเหลี่ยมกลับนะโอ้โห จบเลย โอเค ตอนนี้ก็ ไปบนก่อนนะ เพราะว่า ยังไงดี คือเดี๋ยวค่อยไปบนดีกว่า ตอนนี้เรา รอดักนะ เพราะว่า ฝั่งเขาออมมาหมดเลย แล้วเหมือนจะบวกนะ โอเค เรา เราตอดตอดก่อน ขู่ๆไว้ก่อน คือเหมือนมันจะเอากลางนะตอนนี้ เพราะว่ามัน มันออเยอะ เราแบบขู่ๆไว้ก่อนนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ หา คือเมื่อกี้ผมจะเหลี่ยมคีล่าแล้วโดนเหลี่ยมกลับ โอ้โห ชิบหายเลย คือผมน่าจะใจเย็นใจเย็นนะตอนเมื่อกี้ คือไม่น่าใส่หมดเลยอะ โอเค ยังไงครับ ตอนนี้ผมได้เปรียบไอรีมากนะ ถ้าเกิดเขา พลาดเข้ามาหาผมเนี่ย คือผมฆ่าเขาได้นะตอนนี้ เขาจะได้ตัดเลือดแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้แล้วนะ ถ้าเกิดเข้ามาคือตายนะ ตายนะ นั่นไงครับผม คือตอนนี้มัน มันเหมือนโดนตัดเลือดแล้วแบบตัวมันบางมากไอริ เพราะว่ามันไม่ดูดเลือดแล้ว มันไม่สามารถดูดเลือดแล้วแบบ เลือดเต็มได้แน่นอนครับ เพราะผมเคยเล่นมา มันตัดเลือดแรงมากครับ โอเค ตอนนี้ หาพื้นที่เล่นครับ เหมือนเดิมครับ ถึงเราจะได้เปรียบนะ โอเค เกมนี้ผมก็กดลงแรงนะ อยู่แรงคอมนะ ตอนนี้ กำลังขึ้นคอนนะ อีกไม่กี่ดาวเท่านั้นเอง โอเคครับ อุ๊ย ได้ support ด้วย ตัวแถม ซื้อหนึ่งแถมสอง เอาไม่ได้ ชิบหาย โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็กลับบ้านเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาล่างไม่มีใครกันครับ เรียบร้อยครับ ป้อมผมครับ เรียบร้อย โอเค แต่ตอนนี้เราเพิ่งเสียป้อมเดียวนะ ไม่เป็นไรนะตอนนี้ เราก็จะเน้นสายผิวก่อนนะตอนนี้ ก็คือจะออกโอมิอาร์มนะ จะไม่รีบออกดาบคีนะตอนนี้ เพราะว่าโอมิอาร์มมันเป็น damage ต้นเกมแล้วก็เหมือนเพิ่ม cooldown เพิ่มเลือดนะ เราจะไม่สามารถโดน burst ทีเดียวตายได้นะสำหรับโอมิอาร์มนะ โอเคโดดเข้าไป เปิด ยังไง อุ๊ย ผมตายไหม โอเค เมื่อกี้หลังๆเริ่มโยนเกมนะเดี๋ยวนี้ คือเมื่อกี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ว่าแบบเห็น เดี๋ยวนี้ได้ไหม ได้ถอย เอาผมเข้าไป เอาเรียบร้อยครับผม โอเค ตอนนี้ผมเริ่มโยนเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ไม่นะ เฮ้ยแต่ตอนนี้คือแบบ เฮ้ยเหมือนทีมเรา เหมือนทีมเราได้เปรียบนะ ตอนผมเอา carry มันได้นะ โอเค ถือว่าเป็นข้อได้แลกเปลี่ยนนะตอนนี้ เราได้ carry เราก็ได้ป้อมนะตอนนี้ โอเค สกอร์ก็ดีอยู่ ถือว่าผมเมื่อกี้ผมเอา carry มันได้นะก็โอเคละ ถ้าผมล้วงได้นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะรอเหลี่ยมคีล่าบ้างนะ เพราะว่า <laughs> มันเหลี่ยมผมอีกแล้ว คือคีล่ามันแบบ ถ้าเกิดมันรอโดนผมเหลี่ยมก็คือมันตายเหมือนกันนะคีล่าเนี่ย เดี๋ยวรอผมได้ดาบคีก่อน โอเค ได้ดาบคีนี่คือ โดนทับทีเดียวตายแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ กล้าพูดเลยนะ สายคี รูนก็จะเป็นรูนเลกนะ โดนทีเดียวตายฮะ ยังไงก็ตายนะ ถ้าไม่โดนเต็มๆก็อาจจะไม่ตายนะ เดี๋ยวได้ไหม ขอสักทีดิ ขอสักทีไม่ได้ คีล่า คีล่ามาอีกแล้ว คีล่า โอ้โห มันแรงจังวะ คืออยากออกทอยมากนะ แต่แบบ คือผมจะเล่นสาย damage ไงโอเค ถือว่าตอนนี้เงินผมเยอะมากนะ เพราะผมเล่นแพนด้าแล้วแบบผมรวยไง ก็เลย ได้เปรียบนิดนึง โอ้โห มันแปลงร่างว่ะ มันแปลงร่างแล้วหนีตัวนี้ เป็นตัวที่แบบถ้าเกิดมันขี่คอใครแล้วแบบ มันจะตายเนี่ยคือมันแปลงร่างแล้วแบบผมเกลียดมากนะตัวนี้ คือเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่แบบกวนส้นตีนจริงนะตัวนี้ ถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะ ถ้าเกิดคนเล่นไม่เป็นก็จะแบบ ทีมตัวเองหงุดหงิดอยู่นะ แบบมันไม่แทงให้เลยอะตัวนี้ น่าจะเอาเป็น mage นะ ไป mage แทน แล้วก็ หรือเอา off มาแทงก็ได้ เอา off แบบตัวถึกๆอะแบบวันเดอร์ off อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ มาลอด off ตัวถึกๆอะ คือเอาเอา off มาแทงแทนอะแล้วก็ เอาตัว support เนี่ยมาขี่คออะไรเงี้ย น่าจะดีนะ อย่างน้อยก็จะแบบมีคนแทงหน่อยอะ เพราะตัวมันแบบขี่คอเพื่อนตลอดเลยนะ ตอนผมเล่น carry นี่คือหงุดหงิดมากนะเจอตัวเนี้ย ขี่คอทั้งวันเลย ขี่ได้ไหมพี่ไม่ได้วะ คือว่าจะเหลี่ยมสักหน่อย คือตอนนี้ก็ผมเหลี่ยมใครได้คือผมจะเหลี่ยมเลยนะ เพราะว่า ผมแค้นมากตอนนี้ โดนไปห้าตัว หกศูนย์หรือหกห้า คือช็อตนี้ เฮ้ยมุมนี้ได้เลย มุมนี้ได้เลย ได้เลยครับ นั่นไงผมว่าแล้วมุมเนี้ย คือมุมนี้บอกผมเลยบอกเลยนะว่าเป็นมุมที่หลบยากมากนะ ถ้าเกิดแพนด้ากระโดดเข้ามาคือ แทบจะไม่มีทางหลบเลยนะ เพราะมันเป็นทางแคบเนี่ยแล้วแบบ แบบมันเป็นจุดที่แบบคนมันชอบรวมกันนะ ก็คือแบบโดนแน่นอนอะ่ะ คือผมดักบ่อยมากนะพวกนี้ โอเคครับ ค่ะสำหรับใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ